สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี มั่นใจได้ และขอแนะนำกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลน้องใหม่ เข้าฟรี แจกเพียบ กิจกรรมแน่น แม่นอย่าบอกใคร คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้กับเรื่องราวของจอร์จินิโอ้ ไวจ์นัลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนของเรากันก่อนเลย หลังจากมีแฟนๆในช่องสอบถามกันเข้ามามากว่า สรุปแล้วอนาคตของนักเตะรายนี้จะออกหัวหรือก้อยกันแน่ อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วว่า จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ไวจ์นัลดุมยังคงไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร และสัญญาฉบับเดิมของเขาก็เหลือกับทีมไม่ถึง สิบสอง เดือนเท่านั้นทำให้อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งต่ออนาคตที่ไม่มีความแน่นอน แต่กระนั้นก็มีเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่สองประการในประเด็นนี้ก็คือลิเวอร์พูลแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่มีเป้าประสงค์จะขายนักเตะรายนี้ออกไป เช่นเดียวกับทางไวจ์นัลดุมที่ไม่ได้เรียกร้องหรือผลักดันให้เกิดการย้ายทีม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก Sky Sports สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษได้อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวสำหรับไวจ์นัลดุมออกมาอย่างน่าสนใจ พวกเขาระบุว่าไวจ์นัลดุมจะคงผ่อนคลายกับสถานการณ์เรื่องสัญญา และไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เจ้าตัวก็จะยังคงทุ่มเทเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับสโมสร ซึ่งการที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาในตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไป ด้านสโมสรก็มองว่าไวจ์นัลดุมเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับทางเยอร์เก้นคล็อปที่ประเมินฝีเท้าของเขาเอาไว้สูงมาก และต้องการพึ่งพานักเตะต่อไปในฤดูกาลหน้าทั้งนี้รายงานข่าวยังระบุต่อไปอีกว่าสโมสรจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับไวจ์นัลดุมพิจารณาในเร็ววันนี้ซึ่งจะเป็นการปรับปรุงสัญญาเดิมจากที่ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นอกจากนี้ทีมงานจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ประเมินแล้วว่าจากสภาพร่างกายและความต่อเนื่องของไวจ์นัลดุมในตอนนี้ทำให้เขายังสามารถลงเล่นเป็นแกนหลักให้กับทีมได้อีกอย่างน้อย สาม หรือ สี่ ปีข้างหน้า แม้ว่าจะใกล้อายุเข้าหลัก สามสิบ ปีตอนปลายปีนี้แล้วก็ตามไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้กันไปแล้ว ผมขอเสริมอีกนิดว่าไม่ว่าสุดท้ายการเจรจาจะออกมาเช่นไร ไวจ์นัลดุมจะได้ต่อสัญญาหรือไม่ แต่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกกับทีมคือความเป็นมืออาชีพ แต่ต่างกับเคสของอดีตนักเตะบางคนที่งอแงหาทางบีบให้สโมสรปล่อยตัว ฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่พอใจกับการที่เขายังไม่ต่อสัญญา ก็ขอให้ดูตรงจุดนี้ และความทุ่มเทของนักเตะที่มีให้กับสโมสรเสมอมาด้วยครับ เรามาต่อกันเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ เมื่อเปิดประเด็นข่าวด้วยข่าวเกี่ยวกับไวนัลดุมกันไปแล้ว ก็มาอัปเดตเรื่องราวของคนที่ตกเป็นข่าวว่า อาจจะย้ายเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของเขา อย่างเตียโก้ อัลคันทาร่ากันบ้าง แน่นอนว่าหากดูจากสถานการณ์โดยรวมแล้ว หลายคนก็เชื่อว่าเตียโก้ได้ถูกวางตัวเอาไว้เป็นตัวแทนของไวนัลดุม ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดผู้เล่นในตำแหน่งนี้ให้ดีขึ้น หรือการย้ายเข้ามาทดแทนแบบตรงๆเลยก็ตาม ทว่าทางฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ออกมายืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มองเตียโก้เป็นตัวแทนของไวนัลดุมและหากย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์จริง การต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะดัชแมนก็จะเดินหน้าควบคู่กันไป ล่าสุดทาง Talk Sport อีกสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ก็ได้รายงานอ้างแหล่งข่าวจากประเทศเยอรมันว่า การย้ายทีมของเตียโก้แทบจะเสร็จสิ้นแล้วทุกอย่าง โดยเหลือแค่การตกลงรายละเอียดค่าตัวกับทางบาเยิร์นให้ได้เท่านั้น สำหรับกรอบตัวเลขค่าตัวที่คุยกันอยู่ณเวลานี้ ระหว่างทางฝั่งลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์แม้ว่าเจ้าตัวจะเหลือสัญญาในถิ่นอาริอันส์อารีนาอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น ขณะที่พราทิกสเตเซอร์นักข่าวจากอาซัตมึนเชนซึ่งเป็นสำนักข่าวที่ตั้งอยู่ในเมืองมิวนิกเอง ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกว่าเตียโก้เตรียมตัวสำหรับการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์และได้กล่าวคำอำลาล่วงหน้ากับเพื่อนร่วมทีมบาเยิร์นแล้ว เมื่อถูกสอบถามว่าเตียโก้จะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่สเตรเซอร์ก็ตอบกลับมาว่า ผมคิดว่าใช่เลย แน่นอนที่สุดว่าเขาต้องการแบบนั้น ในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าบาเยิร์นจะได้ค่าตัวนักเตะกี่ล้านปอนด์เท่านั้น บาเยิร์นต้องการค่าตัวที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมครั้งนี้ และผมก็ไม่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายเงินตามตัวเลขดังกล่าวไหวหรืออยากจะจ่ายตามค่าตัวนั้นหรือไม่ ทว่าเยอร์เก้นคล็อปอยากได้ตัวเตียโก้และตั้งใจจะเอาเขามาร่วมทีมให้ได้ ด้านเตียโก้เองก็ได้กล่าวคำอำลากับเพื่อนร่วมทีมที่มิวนิกแล้ว และบอสก็รู้ว่าเขากำลังจะอำลาสโมสรไป ท้ายที่สุดมันก็เหลือแค่เรื่องของการเงินเท่านั้น สเตรสเตอร์กล่าว ทั้งนี้เตียโก้เพิ่งช่วยให้บาเยิร์นถล่มบาร์เซโลนายับเยินถึง แปด ประตูต่อ สอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ และการย้ายทีมของเขาจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะเสร็จภารกิจในถ้วยใบโตของยุโรป ไปลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ซึ่งยังคงอยู่กับเรื่องราวเสริมทัพของทีมของเราอีกสักข่าว แต่ขยับมาเป็นตำแหน่งปากหลังตัวกลางกันบ้าง หลังลิเวอร์พูลปล่อยตัวเดยัน รอฟเลนปากหลังทีมชาติโครเอเชียไปกับเซเนตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยสนนราคา สิบเอ็ด ล้านปอนด์ มันก็เป็นที่ชัดเจนว่าทีมจะมีการจัดซื้อเซนเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่เข้ามาทดแทนในตำแหน่งที่ว่างลง พวกเขาตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือเบนไวท์ปากหลังอนาคตไกลของไบรตันที่อายุอยู่ในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ไวท์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นระหว่างถูกยืมตัวไปอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และก็เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีของสโมสร นั่นทำให้ลีดส์พยายามติดต่อขอซื้อขาดเขากับทางไบรตันแต่ตกลงกันไม่ได้และตามการรายงานข่าวจากหลายสำนักในประเทศอังกฤษก็ชี้เป้ามาว่าลิเวอร์พูลกำลังรอคว้าชิ้นปลามันไปครอง ล่าสุดไมเคิลฟินผู้จัดการทีมนิวพอร์ตเคาน์ตี้ที่เป็นอดีตเจ้านายเก่าของไวท์ตอนยืมตัวเขามาใช้งานเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ก็ออกมาผลักดันให้นักเตะย้ายไปร่วมถิ่นแอนฟิลด์ ผมอยากเห็นเขาไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะผมรู้จักเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของพวกเขาดีเขาเป็นโค้ชที่น่าเหลือเชื่อมาก ฟินกล่าว ดังนั้นผมรู้ว่าเขาจะช่วยให้เบนพัฒนาขึ้นได้เขาจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเบนไวท์ มันเป็นไปได้ว่าเขาอาจเล่นอีกฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกเพื่อลงสนามอย่างสม่ำเสมอให้กับไบรตันซึ่งผมก็คิดว่าเขาอาจจะทำแบบนั้น เกรแฮมพอตเตอร์อาจต้องการเก็บเขาไว้และรอขายเขาให้ได้เงินมากกว่านี้หลังได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปสักหนึ่งปี นั่นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเบนแต่ด้วยเหตุผลบางประการผมขอผลักดันให้เขาย้ายไปลิเวอร์พูลดีกว่า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ซึ่งจะเรียกว่าข่าวก็อาจจะไม่ถูกเสียทีเดียวเอาเป็นว่าขอเป็นการประมวลภาพของนักเตะลิเวอร์พูลที่เดินทางมาเข้าแคมป์เก็บตัวช่วงปรีซีซั่นกันแล้วดีกว่า การแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายนและลิเวอร์พูลก็ไม่รอช้าเริ่มต้นโปรแกรมการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวสู้ศึกฤดูกาลใหม่กันแล้ว มันชัดเจนว่าการแข่งขันในซีซั่นหน้าจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพราะแต่ละสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกต่างก็เตรียมลงทุนพัฒนาทีมขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์จากแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูล นั่นทำให้เยอร์เกนคล็อปและทีมงานรีบชิงความได้เปรียบกับการเตรียมทีมฝึกซ้อมกันก่อนขณะที่ซิตี้เพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่เสร็จศึกในยูโรปาลีก นายใหญ่ชาวเยอรมันได้นำลูกทีมเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาถึงประเทศออสเตรียซึ่งเป็นแคมป์ที่ใช้เก็บตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นักเตะใหม่อย่างคอสตัสซิมิคาสแบ็กซ้ายอนาคตไกลก็เดินทางมากับเพื่อนร่วมทีมใหม่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกับสตาร์ดังของทีมไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิลฟานไดค์จอร์แดนเฮนเดอร์สันโรเบโตเฟเมโนและเจมส์มิลเนอร์เป็นต้น ปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องราวของฟริเป้คูตินโยอดีตนักเตะของเราที่อำลาสโมสรไปอยู่กับบาร์เซโลนาตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด ในการย้ายทีมครั้งนั้นนอกจากเงินค่าตัวก้อนโตที่สโมสรได้กลับมาแล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ผู้อำนวยการกีฬาคนดังยังได้โชว์ skill การเป็นนักเจรจาชั้นครูด้วยการแนบเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีกมากมายที่จะทำให้สโมสรได้ประโยชน์สูงสุดจากดีลนี้ ตามการรายงานข่าวจาก Daily Mirror สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็ระบุว่าเงื่อนไขข้อหนึ่งคือการที่ลิเวอร์พูลจะได้โบนัส สี่จุดห้า ล้านปอนด์หากคูตินโญ่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ภายในเวลาสองฤดูกาลนับตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเงื่อนไขดังกล่าวมีการระบุเอาไว้เพียงชื่อนักเตะแบบเฉพาะเจาะจงแต่ไม่ได้ระบุว่าเขาต้องทำมันได้กับบาร์เซโลนา ดังนั้นแล้วหากคูตินโญ่เข้าไปคว้าแชมป์ยุโรปร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกที่ยืมตัวเข้ามาใช้งานในฤดูกาลนี้ ทางบาร์เซโลนาก็จะต้องจ่ายเงินโบนัสดังกล่าวให้กับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์อยู่ดี สิ่งที่น่าเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ การที่ดาวเตะเจ้าของฉายาพ่อมดน้อย เพิ่งระเบิดฟอร์มเทพช่วยบาเยิร์นยำใหญ่บาร์เซโลนาถึง แปด ประตูต่อ สอง ในรอบก่อนรองชนะเลิศ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับข่าวที่ผมหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ